สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น Honda ADV สามห้าศูนย์ ประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่าง เลยตัดสินใจจะมาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ Bi แอลอีดี ที่ร้านเรา รถรุ่นนี้จากลักษณะไฟหน้าเดิมเนี่ยจะเป็น multi reflector แอลอีดี จากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอัปเกรดติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ทางร้านจะใช้เครื่องตัดเลเซอร์นะครับ ตัดอะคริลิกสร้างเป็น bracket ขึ้นมายึดโปรเจคเตอร์เพื่อไม่ให้โคมของลูกค้าช้ำเสียหายนะครับ ไม่ได้เอาจานฉายเดิมของลูกค้ามาเจาะเพื่อยึดโปรเจคเตอร์ หลังจากติดตั้งอัปเกรดเสร็จแล้วก็ได้หน้าตาออกมาแบบนี้ ตัวนี้โจทย์ของลูกค้าคือต้องให้ daylight เดิมเนี่ยยังคงติดอยู่ใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็มีวงแหวนด้วย แล้วก็โปรเจคเตอร์ที่ลูกค้าเลือกติดตั้งไปเนี่ยเป็น จี ที อาร์ Max ห้าสิบ วัตต์สองข้างก็ได้ออกมาตามโจทย์ที่ลูกค้าตั้งไว้เลย ส่วนแสงไฟหน้าที่ได้เนี่ยถือว่าสว่างมากๆ cut off คมในลักษณะแบบนี้เลย ไฟสูงไฟต่ำและนี่คือรีวิวจากลูกค้า
Secrets start in your heart so slow. But if you don't
โอเคครับผมก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจและกดติดตามทุกช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันทุกช่องทางเลยฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
losing.